ตั้งแต่ยายกินดีบูนนี่ยายปวดขาบ่เดี๋ยวนี้
บ่
สะบ่บ่จมปวดขาจักเทื่อบ่ยาย
บ่
อ่าตะกี้ยายลุกย่างได้บ่
ทุกอย่างก็โคโยคิเยะไปซะแล้ว
เดี๋ยวนี้นั่งแล้วยายก็บ่ปวดขาบ่จ้ะ
บ่
นั่งได้หมดมื้อเลยห้อยยา
นั่งอยู่ซี้แหล้ว
เหยียดขาได้บันปกติบ่ยายยายลองเหยียดเบิ่งดูโอ้พุ่น
เหยียดได้
นั่นเรานั่งห้อยยาอยู่เบิดมื้อแล้วเหยียดขาก็ได้บ่ปวดขาจักเทื่ออืมเที่ยวนั่ง
งอแล้วก็เหยียดอยู่จั่งซี้แหล้วนี่ได้เหยียดได้
อืม
อู้
อืม
ย่าง ย่างโคโยคิเยะมันก็ธรรมดาผู้เฒ่าล่ะแต่กี้มันย่างบ่ได้ดอกมันเจ็บ นั่งอยู่กับหมอกินเบิดสามกล่องละดีขึ้น
ฝากถึงคนที่กำลังปวดขาคือยายแหน่
ปวดแข้งปวดขาก็ลองกินดีบูนเบิ่งเด้อกินเบิดจักสองสามกล่องพู้นล่ะมันจั่งสิไค ก็ค่อยดีไปอยู่
นะ
เฮากินเป็นประจำ
ยายก็ยังกินอยู่บ่จ้า
แต่ยังกินอยู่โดนๆกินเทื่อนึงตั้งแต่สามกล่องพู้นแล้ว
อืมสามกล่องแรกยายก็เซาปวด
บัดนี้ก็ห่างๆกินไปซั้นแหล้ว
อืมบัดนี้ก็กินอยู่แต่ว่าบ่ได้กินทุกมื้อคือเก่าบ่จ้า
บ่บ่ได้กินซุมื้อสองสามมื้อสี่มื้อก็จั่งกินเทื่อนึง
ใจของคุณยายลองนะจ้า กินดีบูนมาตลอด เดี๋ยวนี้ก็เซาปวดแข้งปวดขานั่งได้อยู่เมิดมื้อแล้ว ค่ะ ขอบคุณคุณยายค่ะ